ป้าทุกคนท่วมหมดเลย มันก็เจ้าย้ายเหือมาไว้ทุกคนเนาะคันเอาคือมีแต่ซองลำปกติเหือมีสี่ลำเอาขึ้นบ่ทันบ่ นี่ต้องแบบเอาจักไว้หมดทุกคนเนาะเพราะว่า
คนกระทั่ง
ฝนตกฝนลินสิคันถ้าว่าแบบไปเมียว่าไปฟิตเบ็ดไปใส่เบ็ดก็คือสิบ่ได้ ความว่ายากอันหลายนะทุกคนเมื่อคืนนี้จนว่าฝันว่าไปฟิตเบ็ดฟิตเอ่ย ว่าได้ปลาตัวบักง่ายๆว่าซั่น <laughs> สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของมีนาสาวหลวงพระบางเด้อทุกคน สบายดีกันตอนเช้าๆเลยทุกคน พอดีตื่นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหลายนี่แล้วแล้วก็เลยว่าได้ยินเสียงน้ำสารทุกคนแฮงๆทุกคนเนาะเนื่องจากว่าฝนตกมา สองมื้อสองคืน บ่แม่นทุกคนเนาะแม่นแหละๆตกมาตั้งแต่คืนมื้อก่อนทุกคนเนาะมาฮอดคืนมื้อวานนี้มื้อวานนี้ก็คือตกหมดมื้อเลยทุกคน ตกตั้งแต่มื้อตอนดึกๆจะมาฮอดตอนเช้าจนมาโลดมามื้อนี้ทุกคนเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อที่3ละ เป็นมื้อที่3ของฝนตกทุกคนเนาะก็คือแบบตกรินๆแบบหมดมื้อเลยมื้อวานนี้ก็คือหมดมื้อหมดเว็นจนแบบบ่มีตอนหยุดมื้อเช้าเลยทุกคน ก็เลยแบบได้ยินเสียงน้ำสารแฮงๆทุกคนเนาะมีนาก็เลยว่า สิลองย่างลงไปเบิ่งเบิ่ง เพราะว่ามันหากะตกหมดมื้อก็คือมื้อวานนี้ทุกคนเนาะหมดมื้ออีหลีเลยแบบบ่มีฝนเซาจักหน่อยเลย บ่มีไผได้กรีดยุกกรีดยางเฮ็ดหยังเลยทุกคนแล้วก็บ่ได้ออกไปไสเลยเนื่องจากว่าฝนมันตกแรงเนาะไปเฮ็ดหยังก็คือยุ่งยากทุกคน นะเฮ็ดเวียกนึ่งข้าวแล้วแล้วก็เลยว่าสิพาทุกคนย่างลงไปเบิ่งน้ำสานทุกคนเนาะ ไปลงมาเบิ่งตอนนี้ก็คือฝนยังตกพึมพำพึมพำอยู่ทุกคนเบิ่ง ทุกคนนะ โอ้ย โอ้ยที่ว่าปิ้นเข้ากองนี่เนาะ
โอ้โห
ไทเกอร์ลูกสุดพาดฟ้าลูกประมาณนี้ทุกคน สารตื้อเนาะทุกคนเนาะโอ้ยฝนตกกระแทว่ะเสียงน้ำสาดบักแห้ง นี่ทุกคนเนาะ
ผมเป็นน้ำสารขึ้นว่ะ
เนาะ เดี๋ยวผมสิลงไปเบิ่งน้ำสารก่อนทุกคน อยากจะพาทุกคนย่างลงไปเบิ่งน้ำสารทุกคน ทำไมคันห่มนี่น้อยแท้ โอ้ยคันห่มเอาคันเปลี่ยนคันห่มใหญ่กันทุกคนคันห่มนี่น้อยโพด บังได้แต่หัว ดีเด้อ คันห่มนี่บังได้แต่หัว เปิดคันห่มก่อน อ้อมนอนเฝ้าเหือนให้หมู่อีกดีโดนี่ไปเด้คันห่มตัวใหญ่ละ ป้าทุกคนน้ำบ่แม่นน้ำสารเข้าหน้าแล้วก็บ่จักทุกคนเนาะเพราะว่าพอสมศักดิ์ก็คือไปอยู่พู้นสมศักดิ์ไปนอนนาแต่เมื่อคืนนี้เนาะบ่ฮู้ว่าปานนี้ มันฝนมันตกลิ้นสิน้ำสารขึ้นน้ำสารน่าจะเข้าทุกคนเนาะ ตื่นมาเฮ็ดเวียกแล้วก็ออกมาเลยทุกคนเนาะหน้าตายังก็บ่ได้ล้างเลย ตอนนี้เกือบ7โมงเช้าแล้วทุกคนอีกประมาณ10นาที7โมงเช้า ไปเดี๋ยวย่างไปเบิ่งกันทุกคนเนาะเพราะว่าเสียงน้ำสารคือแบบแห้งๆอ้อมีนาคือเจ็บแอวแท้ เจ็บแอวปวดแอวขนาดเมื่อวานนี้ก็คือบ่ได้ใส่ไปบ่ได้ไปซ่าเลยทุกคนอยู่เหือนหมดมือเนาะ เพราะว่าคันบ่ได้ไปกรีดยางก็คือแบบเท่ากับส่ำกับแบบบ่มีเวียกเลยทุกคน นอกจากแบบไปเวียกไฮ่เวียกนาซี้เนาะ ไปเบิ่งปะ เบิ่ง เซ็ตอัพ พ่ออัน พ่อไร ขี่รถไปเบิ่งน้ำซานติ ลงไปเบิ่งน้ำซาน ผู้ใดก็ย้านแบบน้ำสิเข้าไฮ่เข้านาทุกคน โอ้ ปวดแอวแท้ ได้ยินเสียงน้ำซานอยู่เฮือนบักแฮง โอ้ คือแบบ คือคล้ายๆ เสียงฝนลงภูเลย แบบนี้แหละทุกคน ตกแบบนี้หมดมื้อแล้วกะ บางเทื่อกะตกๆ ส่ำนี้แล้วกะจักหน่อยกะแห้งๆ ขึ้นมาเลยเนาะ ป๊า แห้งแล้วกะเซาแล้วกะตกส่ำนี้ซี้นะ แต่ว่าตกเรื่อยๆ เลย ตกแบบหมดมื้อหมดมื้อเลย ป๊า ทุกคน ขึ้นมาฮอดเทิงพี้เลย โท้ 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 อันตรายแท้ ป๊า ทุกคน ท่วมหมดเลย มันเขาเจ้าย้ายเฮือมาไว้ทุกคนเนาะ คันบ่ เอา คือมีแต่สองลำ ปกติเฮือมีสี่ลำ เอาขึ้นบ่ทันบ่ นี่ต้องแบบเอาจักรไว้หมดทุกคนเนาะ เพราะว่าเคยมีเหตุการณ์ที่แบบว่าน้ำขึ้นแฮงๆ แบบมาเป็นบ้านละ จักรจมทุกคนเนาะ แบบเฮือไหลละ มันเฮือปี้นนะ จักรจมลงเลย ป๊า ทุกคน คาดว่าถ้ามื้อนี้ตกหมดมื้อตกแฮงอีก มีนาว่าพี้แหละ มีนาว่าคือสิขึ้นมาเทิงพี้ทุกคน <laughs> คือสิท่วมขึ้นมาเลย โอ้ย โอ้ย เฮือลำนี้คือแยบๆ แยบๆ อยู่ ป๊า ทุกคนเบิ่งพุ้นนะ พุ้นนะ แฮงแท้ ร้อน น้ำบักหลายๆ ทุกคน ทั้งๆ ที่แบบมื้อนั้นเนาะทุกคนเนาะ มื้อที่มีนาพาทุกคนมาเก็บแก่นยางทุกคนเนาะ ที่มาเก็บแก่นยางมื้อนั้น มื้อนั้นน้ำหากะขึ้นฮอดเทิง ยังอยู่ลุ่มพู้นอยู่ทุกคน ยังอยู่ลุ่มๆ ต้นนั้นที่เฮามักไปนั่งเล่นพู้น ขึ้นมานี่หน่อยเดียวหนึ่ง เบิ่งมามื้อนี้พู้นนะ ท่วมไปหมดเลย เป็นตาย้านทุกคน ถ้าสมมุติแบบข้ามไปซี้เนาะ ต้องแบบขี่เฮือจักรอย่างเดียว คันพายไหลลงไปนี่ลงมาลุ่มไปเลย บ่ฮู้ว่าตอนนี้ทางไปอันคอนวัดทุกคนเนาะ ย้านน้ำแบบคือสิขึ้นมาเถิงฮอดเกือบฮอดขัวละ เนี่ย อยากเหยียบเฮือมันไป เหยียบได้อยู่บ่ ว้าย มันจมลงเลย แต่เด้ นี่ได้ละ นี่ทุกคนเอ้ย เงียบๆ โอ้ ขิวน้ำมันเนาะ น่าจะแม่นน้ำมันท่วม น้ำมันลงเฮือ ป๊าด คนทางนั้นแฮงๆ ว่าไหม พุ้นนะ เอาเบิ่งไกลๆ ซะ ทางนี้ไปบ่ได้เลยทุกคน เที่ยวบ่ได้เลย ต้องแบบขึ้นไปทางนั้นอย่างเดียว ต้องแบบไปทางหน้าพุ้นอย่างเดียวเลย คันว่าสิออกไปพุ้นเนาะ พุ้นนะ ขอนไม้ขอนเอ่ยหยังกะลงไปหมด อู้ ฝนแฮงมาแล้วทุกคน ຕົກຈັ່ງຊີ້ ຄັນສົມມຸດເຂດອື່ນກໍຕົກຫຼາຍແບບນີ້ທຸກຄົນເນາະ ເຂົາເຈົ້າຄືຊິປ່ອຍເຂື່ອນ ແລ້ວກໍນ້ຳຂອງກໍຄືຊິຂຶ້ນແຮງເລີຍຕອນນີ້ນະ. ມີນາວ່າຊິໂທຫາແມ່ ຖາມວ່ານ້ຳຢູ່ບ້ານກໍຂຶ້ນຢູ່ບໍ່ ເພາະວ່າຢ້ານແບບໜ້າຝົນທີ່ເຂົາເຈົ້າປ່ອຍເຂື່ອນລົງມາທຸกคนเนาะ บ้านมีนาก็คือแบบติดกับน้ำคลองเลยทุกคน ว่าสิใหญ่กว่านี้เลยทุกคนเนาะ มันเป็นน้ำคลองที่แบบใหญ่ๆเลย เพราะว่าไล่ลงมาแต่ปู้นเนาะ ไหนอยากย่างไปอีกเลย ย่างไปอีกก็ได้ ทุกคนเบิ่งแต่หลักฮั้วตัวนี้แหละ จะว่าจมลงดิ่งลงเลย คันว่าแบบไผมาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนอยู่นี่ก็คือสิบ่ได้กินทุกคนเนาะ เพราะว่าเป็นดินที่เขาเจ้าอันมักปลูกหั้นปลูกนี่ใส่หั้นนะ นี่เลยทุกคนนี่ ทางขึ้นไปนะ น้ำมาฮอดนี่ละ มื้อนี้กับฝนตกมาแฮงอีก ก็บ่ฮู้สิเป็นแนวใดทุกคนเนาะ บ่ฮู้น้ำสิขึ้นประมาณใด คันว่าหมดมื้อนี้หมดมื้อหมดคืนอีกก็คือแบบสิอันนั้นทุกคน แต่ว่าฝนตกแบบนี้ก็คือมักตกหมดมื้อตลอดทุกคนเนาะ ตกหมดมื้อหมดคืนตลอด แบบตกลิ่นๆซี้นะ แบบสิตกแฮงก็บ่แฮง แฮงสิลิ่นลิ่นๆมาเลย น้องมีนามายืนอยู่เฮือนี่ กลางน้ำเลย <laughs> จะย้านแฮงทุกคน เบิ่งน้ำ แต่ว่าเขาเจ้าว่าน้ำขึ้นอีหยังจังซี่นี่ ปลามันขึ้นทุกคนเนาะ เขาเจ้าไปหาปลาไปอัน ไปนั่น แต่ว่าหน้าฝนจังซี่นะทุกคน ก็ถ้าฝนตกฝนรินจังซี่ คันถ้าว่าแบบไป มีนาว่าไปฟิตเบ็ด ไปใส่เบ็ดก็คือสิบ่ได้ ความว่ายากอันตรายนะทุกคน เมื่อคืนนี้จนว่าฝันว่าไปฟิตเบ็ดฟิตเอย ว่าได้ปลาตัวบักใหญ่ๆว่าซั่น <laughs> ฝันแบบฝันพิลึกพิโลขนาด น้ำรินเลย ไป เดี๋ยวขึ้นไปกัน เดี๋ยวมีนาสิไปเกียมเฮ็ดแนวอยู่แนวกินทุกคนเนาะ เบิ่ง เหลียวขึ้นไปจนบ่เห็นอันภูผาภูเขาหยังเลยทุกคนเอ้ย ความว่าอันนั้นแฮงอะนะ ความว่าหมอก ความว่าฝนนะ โอ้ย เจ้าอย่าสิตกหลายเด้อ โอ้ย มีนาสิไปตกนี่บ่ทุกคน อึบ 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 อุ้ย ตกใจหมด <laughs> เฮาเบิ่งเฮือหวา
โอ้ย ไปได้เฮือ
ฮะ
ພຸ້ນ ພຸ້ນ ພຸ້ນ.
เฮาว่าอยู่ เฮาว่าเฮือคือว่ามีสี่ลำ เฮาเห็นอยู่ลุ่มพุ้นน่ะ คือว่าเอาขึ้นมาแต่สองลำนี่ ไปบ่ได้เด้นี่ ขึ้นได้ขึ้นมาเนาะ ฝนตกคืนหนึ่งอะ เอา
คืนมื้อวาน
เนาะ เมื่อวานนี้มืดมื้อ
เอ้า จักจมแล้วนะ
เมื่อคืนนั้นก็มืดคืนทุกคนเนาะ แบบตกมืดมื้อคืนหนึ่งทุกคน แล้วก็ตกมื้อคืนก่อนหั้น ตั้งแต่มื้อคืนก่อนขึ้นมาฮอดเมื่อวานนี้มืดมื้อ มื้อนี้มาอีก
เอ้า ກິນແຄ່ນອນ
เพื่อได้กลับมาเบิ่งเหือมีนาก็ว่าอยู่ว่ามีเหือมีสี่ลำมีนาเห็นจออยู่ลุ่มพุ่นแต่ว่าเห็นเอาขึ้นมันแต่สองลำเขาเจ้าสิมาเบิ่งเหือเขาเจ้าทุกคนเนาะแต่ว่าอยู่ลุ่มพูน คันมัดไว้ดีก็บ่เป็นตาย้านไปได้ทุกคน แต่ว่าคันถ้าว่าเหือจักนี่ก็เป็นตาอันนั้นอยู่ ต้องแบบต้องได้ไปอ้อมทางนั้นพุ่นเนาะนี่ บ่ฮู้ว่าน้ำเข้านาเขาเจ้าหรือยังทุกคนนี่นี่แหละห้อมนาเขาเจ้านะ บ่ฮู้ว่าน้ำเข้าแล้วหรือยัง แม่จนตกใจน้ำมาแฮงขนาด เพิ่นได้กันลงมาเบิ่งน้ำมืดทุกคนเนาะ โซนนี้แบบเขาเจ้าหาปลาก็แบบหายากๆหน่อยนึงทุกคน เพราะว่าไปแบบน้ำทะเขตน้ำเลิกน้ำเอ่ยหันแห้งน้ำแห้งๆเลยทุกคน อู้ก็ตกแห้ง ไปเดี๋ยวมีนาสิขึ้นไปก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งว่าสิเฮ็ดหยังกินทุกคนเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ไปการตะกบมาได้ตะกบยังไงทุกคนซ้ำนี่แหละตะกบนะโอ้อยู่นั่นสิเลยตั้งตาไปจับนะ เลยประท่าไม่คนมาเจ๊ยังกินไปขึ้นไปกัน กับทุกคนเบิ่ง เห็นไฮ่เห็นสวนบ่เห็นดินเห็นดอนหยังเลยนะความว่า นั่นทุกคนเนาะ คันสมมุติว่าแบบตกแต่ตอนค่ำก็บ่เป็นหยังทุกคนเนาะแต่ว่าอันนี้แบบ เมื่อวานนี้ตกหมดมื้อเลยสินะแล้วตกตั้งแต่มื้อวานซืนมาเนาะ วานซืนตอนดึกมา มามื้อนี้อีกก็เลยว่าน้ำขึ้นแฮงค่ะถ้าว่าสมมุติแบบตกแต่ตอนดึกบ่ก็บ่ก็ตกแต่แบบตอนสวยตอนเช้าสินะแล้วเช้าอันนี้แบบต่อกันมาเข้ามื้อที่3เลยมื้อนี้ ตกแบบหนักอหลี ชาวไร่ชาวนาเรา น้ำก็ต้องท่วมนาสี <laughs> มื้อนี้คันพาแบบนั้นนิดนึงมีนาสีสวนต่างๆเข้าไปนาทุกคนเนาะ เข้าไปเบิ่งนาว่าเบิ่งน้ำสิขึ้นเท่าเพราะว่าเมื่อคืนนี้ไปกาท่านไปลงหัวแต่อันนั้นท่าน แต่ก็แบบน้ำท่วมทางพอสมศักดิ์แท้ว่าทุกคน น้ำเป็นน่องค่ะนะท่วมนะ ไปอย่าไปเบิ่งเฮ็ดนาอยู่แนวกินกันทุกคน มิดอิมซิมพอโตนี่อยู่เจไผเจลาวเลยไปใส่กับบ่ได้ เคี้ยวกรุบ เดี๋ยวมาซอยซีนนะทุกคน เฮ็ดทอดซีนเนาะ ตัวกบเอาไว้เฮ็ดกินตอนแลง เดี๋ยวจะได้มีนาพาทุกคนไปเบิ่งตัวกบ ตัวกบที่เราเอามานะทุกคนเนาะ ฝนก็เดียวค่อยเดียวแห้งทุกคนเอ้ย เดียวค่อยเดียวแห้งเดียวแห้งเดียวค่อยอยู่ บ่ฮู้ว่าทางหน้าเป็นจั่งใดทุกคนเนาะเดี๋ยวถ้าพ่อสมศักดิ์มาก่อน ว่าพ่อสมศักดิ์เข้าไปนอน นอนสวนยางเมื่อคืนนี้ และกรีดยางก็บ่ได้กรีดยางทุกคนเอ้ย โอ้โห ว่างวดนี้ราคายางสิขึ้นหรือสิลงทุกคนเนาะ แต่ว่ามีนาว่าน่าจะขึ้นหลายกว่าทุกคน เพราะว่าเบิ่งแล้วทุกคน ฝนตกซุมื้อเนาะ จนบ่มีไผได้กรีดยางเลยนะ คันว่าอยู่สวนยางเห็ดตาเห็ดโคนออกก็คือสิบ่ได้เก็บ คือสิเน่าแล้วทุกคน <laughs> เพราะว่าบ่ได้เข้าสวนยางมื้อวานนี้ทุกคนเนาะ แล้วก็มื้อนี้อีก มื้อนี้สิเข้าไป บ่ได้เข้าไปเลาะหั้นนะ มีแต่เอาเข้าไปให้ต้นแมวเนาะ แล้วก็ออกมาจั่งซี้นะ บ่ได้เข้าไปเลาะเบิ่งเทิงเลย เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเอาเข้าไปให้น้องแมวทุกคนเนาะ ปีกายค่ะทุกคน ที่พวกมีนามาหั้นนะ ส่ำนี้หั้นนะ ประมาณ มีนามาหั้นแม่นท้ายเดือน 6 ทุกคนเนาะ พวกมีนามาเนาะ พอดีมากรีดยางขายยางได้ประมาณงวดหนึ่ง พอดีมาได้ 4-5 มื้อแล้วก็พาเป็นไข้ เพราะว่ายางบ่ได้กรีดหั้นเนาะ ยางโล 19 20 พันทุกคน แล้วตอนช่วงพวกมีนากำลังฝนหั้นโล 21,000 บัดมาปีนี้คือว่ายางคือว่าถูกๆ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าฝนตกจั่งซี้สิขึ้นหรือบ่ทุกคนเนาะ ถ้าเบิ่งมื้อนี้ว่าสิตกหมดมื้อหรือบ่ คันมื้อนี้ตกหมดมื้อก็คือโป๊ะเชะนะคะทุกคน บ่ได้กรีดคือเก่า มีนาหาก็ได้ยางสามมีดทุกคน มื้อนี้ 23 ละ อีก 6 มื้อ อีก 6 มื้อ มื้อที่ 7 ได้ขายยางละทุกคน เบิ่ง สิเอา สิได้ไปกรีดยาง <laughs> คันว่าฟ้าเปิดปุ๊บนี่ก็คือเข้าไปปั๊บเลย แต่ว่าแบบบ่มีโอกาสเลยหั้นนะ คันบ่ตกแฮงก็ตกรินอยู่ ทอดกินตอนเช้าทุกคน หมดเลยซะ ซี้นหมูนี่ก็แพงๆ เลยทุกคนเดี๋ยวนี้นะ ตอนนั้นหั้นเขาเจ้าลดลงมาเหลือโลประมาณ 70 ปลายพัน เดี๋ยวนี้โลหนึ่ง 110,000 ทุกคน ส่วนซี้นที่แบบบ่มีดูกเลยก็คือ 140,000 140,000 ไล่รวมก็ประมาณ คันว่าไล่เป็นเรทเงินบาทก็ 60 60 70 ประมาณ 200 กว่าบาททุกคน 1 กิโลเลย 1 กิโล 200 กว่าบาท ว่ากินซี้นหมูตลอดหลายกะทุกคนเนาะ แต่แบบเอามาเฮ็ดแนวอื่นกินไง ปลาบ่ อิหยังบ่ ซี้นะ เท่าไหร่ก็น่าจะขี่รถเข้าไปเบิ่งนาของน้องมีนาเลี้ยวเบิ่ง นี่เรียบร้อย เยอะอยู่นะปะเดี๋ยวไปหมักแล้วก็ไปทอดปะไปแล้วเดี๋ยวมีนาซีตำมักทั่วทุกคน นี่ทุกคนคืนนี้ไปกาตัวกบนะโอ้ภาษากันได้กบไล่ด้วยนี่ จะมาได้ตัวใหญ่นะค่อยพอเนาะ
เออก็จะตัวใหญ่เด้
<laughs> ตัวน้อยเบาเลย
เพิ่นว่าเอาตัวน้อยบุส้มยี่ห้อ
ทุกคนว่าภาษาได้แมงดาพุ่นนะแม่คุณสิตำแจ้แมงดา
ของแก้มแมงดา
สี่โตนะ นี่น้อง
โอ้ได้หลายแล้วไปกบ
ได้ไล่
เฮ็ดแมลงเฮ็ดมก
กบน้อยไล่
ฟักเฮ็ดมกนี่ว่ะ
เห็น เลาะเก็บตามแคมทางเลยทุกคน ตามป้าตามเอ่ยพุ่นนะ
ปิ้ง
ได้กบคืนนี้ทุกคนตัวใหญ่ใหญ่
ได้เขียดอีมูได้ป่ะ
ได้อยู่ก็
อ๋อจ้ะ
ได้ได้หนึ่งเดี๋ยวดิ
ตายตัวเดียวนี่ป่ะ
กบใหญ่ทุกคน
ต้ มซุ่ม
อันนี้อันทอดสิ
เอ็ดหมกฟักเห็ดหมก
ฝนตกเงี้ยคนไปเลาะไปอันนั้นห้า แต่ว่าตัวกบน้อย กบน้อยนี่มีไล่เลยทุกคน
พอตัวบ่เอากบน้อยผสมยี่ห้อ
เราสักแต่กบใหญ่
ตัวผู้อันนี้ตัวน้อยสิ
ตา
บ่ได้กินเจ๊แมงดามาป้า
สี่ตัว ด่วนวะ
ตั้งพุทธปีแล้ว พอมันได้จะตัวกบโอ้เอารุ่นเดียวเลยเนาะตัวน้อยบ่เอาแท้เนาะ
ซ้ำกันเลย
2 4 6 7
10 ตัว แมงดาทุกคน บางเทื่อไปเห่าไปซ่อนไปเอ่ยกับบ่ค่อยมีก็เดี๋ยวนี้นะ
บ่เห็นแล้วลูกแม่
มี กระดำโตเนาะดำโตซ่องโตสินะ
ส่วนมากเขาการหมดน่ะ
มาแบบไปเลาะการนอกตอนดึกสินะอันนี้เพราะมันจากไปการตกเกียดตกกบแล้วเห็นโอ้บักอะไรทุกคน
ได้บอกหลายๆ ต้มส้มกินแล้ว
เนาะตุ้มเนาะ
ฟักเห็ดหมกเออต้มส้มตัวอ่อนๆหนึ่งได้นี่นะ มื้อช่วยต้มส้มกินแล้วมื้อแลงเห็ดหมก
ช่วงหนึ่งให้อย่างน้อยๆอยู่ทุกคนอันนี้แบบเดี๋ยวนี้มันเริ่มง่ายขึ้นง่ายขึ้น
บ่ตอนบ่ฮอนเดือน11 12แล้วแม่น
มีกบใหญ่นำสิ
เออมีเข้าได้ตะกบเยอะคนเมื่อคืนนี่ เดือน11 12มาแล้วก็ซ้ำพีแหละพอสมศักดิ์ไปการปีนั้นได้ 2-3 โลพุ่น
ตัวบักใหญ่เนาะ ซ้ำตัวนี้ไปเล่นเนาะ
เออซ้ำตัวนี้พุ่นแหละ
ซ้ำตัวนี้แหละทุกคนตัวน้อยนี่
พอสมศักดิ์ไปการปีนั้นได้ตั้งว่า2-3 โลเดือน11แบบมันเฝ้าบวกเฝ้าน้องอะนะ
แม่น อันนี้เขาเลาะการเอาตามแคมทางตามบวกทุกคน ไป ทอซิม
แม่
ใช่มันปลาใบนี้ออกไปหุ่นฮอนแล้วมึง ยามนี้ตัวกบตัวเขียดทุกคนเนาะ ตัวเขียดก็บ่ค่อยเห็นยามนี้ ส่วนหลายมีแต่ตัวกบ ฝนรินๆ เมื่อคืนนี้พากันไปกับต้นตาล
ฝนแฮง มื้อแลงพากันไปอีก
เนาะ คือสิแฮงอยู่ดอกฝนนี่เบิ่ง
เพราะว่ามันบ่มีผู้ไปเด้ลูก
คือสิหมดมื้อ บ่เห็นคนไปก็เมื่อคืนนี้นะ
เขาบ่ไป ก็เขาไปช่วงนี้เขาก็บ่ได้กรีดยาง พอได้เก็บมาไว้กิน
มันฝนตกเด้นั่น มันฝนตกแล้วคนแบบบ่ค่อยไปกลางอะทุกคน นอกจากแบบฝนเซาอีหยังซี้นะ อ๋อ โอ้ย กรีดยางทุกคนเอ้ย มันยามค่ายางมาแล้วแม่ โอ้ ค่ายางแพงมาแล้วก็เสียดาย
โอ้ ราคายาง
เนาะ ขึ้นแน่นอนเลย ว่า
โอ้ เครียดที่จะถูกให้
งานว่าเมื่อกี้เนี่ยทุกคน แบบฝนก็แบบบ่ค่อย แบบฝนก็ตกไป ตกๆ เซาๆ ก็ยังยางก็ยังขึ้นอะ
ไล่แล้วไปทีนึงเขาได้ไปไล่
ทอดนี่ปะไว้ทุกคน ถ้ามันขุ่นตำแจ่วแมงดาทุกคน ทอดตั๊กแตนทุกคน มันหลายขนาด โอกาสมามื้อนั้นทุกคน เดี๋ยวตำเลย มันตั๊กแตนเคี่ยวเคี่ยว กินหอยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
น้ำท่วมมัน
แล้วล่ะ เดี๋ยวถ้าทอดตั๊กแตนแล้วก็เดี๋ยวปิ้งตัวเขียดทุกคนเนาะ แล้วก็ปิ้งตัวแมงดานี่ แม่นบ่ได้มักในตัวแมงดาทุกคน นี่นะ ไม่ชอบ มันขิว คนว่ามักกันหอมแซ่บแซ่บเลยทุกคน กัดตัวว่า โอ้ย นี่ ตัวแมงดานะคะ แมงดา แมงดา ตัวเขียดก็ตำใส่กันทุกคนเนาะ โอ้ อันนี้ไข่ เสียว หั่น แล้วก็จะเดี๋ยวปิ้งทุกคนเนาะ ถ้าปิ้งสุกแล้วก็ตำแจ่วกัน ให้คุณไปส่งไทเกอร์ พร้อมสับ ฝนยังตกบ่เซาเลยทุกคน เดี๋ยวมาตำแจ่วกัน นี่ นะ ตำแมงดากันซะ มันเขาเจ้าตำใส่หมดเลยบ่ ตำหมด คนบอกตำแกลบเลย โย่ ตำแมงดากับตัวเขียดใส่นำกันทุกคนเนาะ ตำใส่นำกันเลย นี่ อันนี้เป็นตัวเขียดนะคะ ตัวเขียด ตัวเขียด <laughs> วันนี้ป่นกบ มื้อนี้ตำแจ่วเขียด <laughs> เดี๋ยวตอนสวยก็ต้มส้มกบอีก โอ้ ตกมาละ โอ้ ตก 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 หมูสิเป็นอะไรทุกคนเนาะ ตำแค่นี้ก็กินแลงแล้วทุกคนเอ๋ย กินแฮงอีหลี อันแม่คูณว่ามื้อเช้านี้เนาะทุกคนเนาะ ว่าอัน เขาเจ้ามาก้านอัน เขาเจ้าก้านอัน ตัวแมงดานี่ขายทุกคน โตหนึ่ง 20,000 กีบ 20,000 กีบกับประมาณ เบิ่ง 2 6 12 20 บาท 20 ปลายบาททุกคน 28 บาทนี่แหละ โอ้ 27 28 บาทนี่แหละ โตหนึ่งอะ แพงเด้ทุกคนเนาะ โตละ 20,000 ห้าโตก็ 100,000 กีบ ปอ คันได้ 10 โตก็ 200,000 ละ คันว่าไผก้านเป็นนี่ไปก้านยามนี้นี่น่าจะมีหลายทุกคน ก็มีบวกมีหนองหลาย โอ้ย ว้าว แรกเลย เบิ่งแต่เขาเจ้าเฮ็ดแจ่วแมงดามาขายทุกคน กับน้อยๆ นี่นะ แพงๆ เลย กับน้อยๆ ประมาณส่ำนี้ก็ 40-50 พันซี้นะ เพราะว่าแมงดามันหายากทุกคน หายากอีหลี เวลามีนาไปซ่อนไปกวดกุ้งไปกวด กวดฮวกกวดเอ่ยก็บ่ค่อยเห็นเลยทุกคน เห็นกะดามโตซี้นะ ดามโตสองโต แต่ก็โตน้อย มันบ่ได้โตใหญ่แบบนี้อะนะ อันนี้พ่อศักดิ์ไปก้านโตกบเมื่อคืนนี้แล้ว ไปเห็นอยู่หนองพุ้นเนาะ ว่าหนองหั้นน้ำหลายหลาย เฮ็ดกินข้าวกินน้ำแล้ว มีนาสิเข้าไปเบิ่งนาทุกคนเนาะ ชวนต้นตาลเข้าไปนา เพราะว่าพ่อศักดิ์ว่าน้ำท่วมนาแฮงแล้วว่าซั่น นาอยากไปเห็น อยากไปเบิ่ง แต่ตอนนี้ตำแจ่วก่อน หมดแฮงแล้วทุกคน แลกสมใจขนาดไหน แลกได้ใจเลย ฝนก็ยังตกแยะๆๆ อยู่เลย ของแท้บ่ อยากซิมอยู่ทุกคนแต่ว่า ซิมไว้นึงซะ เผ็ดเผ็ดเผ็ด อ๋อ น่าไปคุบตัวกบเมื่อคืนนี้มือมันนะเฮ้ยยังทุกคนจนว่าเข้าเลยนี่ นิ้วก้อยนี่นะ บวมไปเลยนี่ เจ็บเจ็บ อ๋อเผ็ดได้เผ็ดยิงกันนะทุกคนเลย หืมบ่เค็มบ่เนาะ เผ็ดอีหลี เดี๋ยวตักกันโอ้ โอ้ย นั่นแหละทุกคนปะเดี๋ยวตักกันเดี๋ยวถ้าพ่อน้ำสาวไม่คูณมาหลันเดียวกินข้าว
เก็บปุ๊แล้วก็ห้องตัวไอ้ทาง
กินข้าวทุกคน
แม่
วันนี้เราพัดจุออกเลย เห็นบ่ล่ะ
ลองแม่กับมือมีน้ำ
ป่ายางน้อยเฮาให้หน้าเฮามันขึ้นมาฮอดบอนบักเกอร์เล่นสไลเดอร์พี่หาเทิงพี่นะ
แต่แง่เขาเอามาแล้วคนละบอก
อืม
มองเดือตั้มมันก็มาแล้ว
กับตัวอีกมือก็ท่วมเลยเนาะ บ้านนี่ก็ท่วมเลย
ห้วยบ่พื้นบ่ท่วม
ป่ายางน้อยบักต้นบ่ท่วมแต่สองสามแถว แถวปลูกสาลีซื่อน้องท่วมหมดแล้ว อืม
ผมบ่เป็นน้ำระบายมาเมื่อทุกทาง
ระบาดบ่ทัน อึ้งเลยตอนนั้น
อืมการดันมัน
อืม
เพราะมันยังตกอีกมันก็ขึ้น แล้วเบิ่งฟ้าเนี่ยต้องเปิดอ่ะ
ถ้าบ่ตกประมาณนั้นก็น้ำลง
อืม
คอมพิวเตอร์จะช่วยอ่ะ
เราไปไว้ ตัวของเนื้อเนี่ย
อยากอุ่นนะปีหน้าติดรถสายามันจะเอาไปปลูกเมืองแมด ไม่ค่าย
มีนาก็ได้อยู่อันตาเขี้ยวเดือน อัน6 เดือน 7ตาเบ้าไปเลยอ่ะ
อืม ถ้าเบาก็เอายาก็เอาใช่ไหม
ไปบ่ได้เบาแล้วมันตาเขี้ยวใส่เป่าไป
อืม
แต่ตาเบ้าแก ออกไปใส่ของบ่าวท้องก็ยังคิดยากอยู่
บ่ได้น้อยกว่า
แกงกินดีๆเอาตาเขียวลงมาบ่ มันเอาออกก็ยากนะตาเบ้า นักที่ดีได้แกกินดินขึ้นภูเลย
อืม
ถ้ามันอ่ะ
เหลือจักร้อยแก่ปากกระดาน
รวมกันก็
ยานรถบ่ดีฮั่นไป
มันนั่นก่อนมันจะเอาแต่ก็จำเป็นนะเอาแต่ก็ต้อง
แล้วขึ้นร้อยมันก็ตาเบ้าแหล้วมันร้อย
คันหนึงแก่ได้บ่ประมาณ เขาบ่ทองประมาณ400ได้บ่ครับ
อยู่แก้ของเขามา1,200
ทั้งสองมันเบ้าน้อยเอง น้อยๆแรกๆนี่
รถลมรถตายอยู่ปี
เบ้าที่เราเฮ็ดมันมีแต่เบ้าแบบใหญ่ๆ250รถแต่งจนสิตาเหลือกอะ
รู้ก็จะสิตาย
มันเบ้าใหญ่ เบ้าที่เขาเฮ็ดเป็นเบ้ารุ่นน้อยสุดนะที่เขาซื้อมา เอาตัวน้อยสุดเลยมันเฮ็ด
น้อยก็ได้เบี้ยอย่างให้มันเสมอนะ
เบี้ยอย่างน้อยอยู่
ปีนี้ก็ อย่างก็น้อยแล้วบ่อย่างหอ
เอาตัวน้อยสุดเลย
นี่ เอาเบาเนาะ
มันบ่แม่นน้อยๆก็หั่น ได้อยู่อ่ะ
เบ้าเนี่ยมันบ่ได้หรอ
ลากทองกลางฮอดอยู่บ่ 2,000
ฮอดครับ
ตัวของกลางหั่นเด้ของกลางไว้ปีเดียวเนี่ย
อืมนาสิฮอดเพราะว่าแม่ไปปลูก500หั่นโอ้ยยอดไม่เดียวนี่
ฮะ ฮะ ฮอดอีหลี
ฮอดครับ
ปลายฟ้าออก
เพราะแม่นอัน เบ้าใหญ่แล้วไปบ่ได้
เอาปีเดียวเลยไปปลูกอ่ะเขาบ่ทอง
แล้วคันได้เอาเบี้ยเบ้าไปปลูกได้มันร้อย